จุ
เอา
เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวบอก
คือลดเพราะงาน
เป็นเป้าหมายชีวิตของตัวเองดีกว่าเรียกว่าเป้าหมายชีวิตของตัวเอง
อ๋อ
แต่คนก็เหมือนไปโปะ
ร่างทองมาแน่ๆร่างทองมาแน่
อะไรนะ
รอดู
เดี๋ยวรอดู
ๆโอ้ย
รอดูก่อนยังไม่ผอมยังไม่
คือแปลว่าจริงๆเป็นความตั้งใจตั้งแต่ช่วง
พักแล้วหลายเดือนแล้วครับหลายเดือนแล้วครับผมก็ควบคุมน้ำหนักออกกำลังกายแล้วก็หลับพักผ่อนกัน
เหมือนมันมาผอมช่วงนี้คนก็เลยคิดว่าแบบอาจจะเป็นผลมาจาก
เป็นห่วง
อ๋อ
ตอนสภาพหัวใจหรือเปล่า
โอ้ขอบคุณมากขอบคุณสำหรับทุกความเป็นห่วงเลยครับก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับกินอิ่มอยู่
แสดงว่านายก็เห็นคอมเมนต์ที่คนเราเป็นห่วงเราในเรื่องแบบ
แปลว่า
เออผอมลง
ว่าเอออะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ภาพจิตใจ
ส่วนใหญ่จะเจอตัวจริงแล้วก็ทักซะมากกว่าว่าแบบโอ้ดูผอมลงอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นแหละ
ซึ่งมีคนเข้ามาทักเรื่องนี้เยอะแค่ไหนคะตั้งแต่ช่วง
ก็ หลังๆนานๆออกจากบ้านก็เจอเขาก็ไม่ได้เจอนานก็ทักไปทำงานไปอะไรเป็นเรื่องปกติ
ส่วนใหญ่แบบมาแบบให้กำลังใจหรือว่าได้ถามไหมคะลดทำไมหรืออะไรอย่างงี้หรือว่าเราต้องอธิบายว่าอ๋อผมตั้งใจลดอยู่แล้วหรืออะไร
อ๋อไม่ต้องอธิบายอะไรหรอก <laughs> แต่ว่า ก็ทุกคนก็ถามเป็นด้วยความเป็นห่วงเราก็ขอบคุณมากเลยที่แบบยังคิดถึงเรายังนึกถึงเรา
งั้น
แล้วจริงๆตอนนี้สภาพจิตใจของนายเรียกว่าได้เต็มร้อยหรือยังคะหรือว่า
ดีขึ้นเรื่อยๆครับดีขึ้นเรื่อยๆดูแลตัวเองดีขึ้นเรื่อยๆ
ตอนนี้คือเรียกว่าถ้าให้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์
อย่าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เลยอย่าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เลย
ยังได้คุยกับเฟิร์นบ้างไหมคะ
ไม่ได้คุย
ไม่ได้คุยไม่ได้เจอเลย
ใช่ก็ทำงานอย่างเดียวเลยครับผมก็มีถ่ายโฆษณามีช่วงนี้ถ่ายโปรโมทหนังก็จะเดินสายโปรโมทอย่างเดียวเลย
เหมือนงานช่วยฮีลใจให้เราแบบไม่ต้องคิดเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ก็ดีครับทำงานเรื่อยๆทำตลอดยาวๆเลยตอนนี้
แต่ดูเหมือนนายก็ยังมี ยังกังวลยังดูหน้าตาเครียด
ความกังวลอะไรไหม
มันก็เป็นปกติแหละของชีวิตมนุษย์เราก็น่าต้องใช้เวลาแล้วก็ค่อยๆดูแลร่างกายหัวใจดูแล สภาพทุกอย่างของเราอย่างเงี้ยก็ โอบกอดตัวเองเยอะๆไปก่อน
เรียกว่าใกล้ move on ได้หรือยัง
Move on กับหนังมานะแมนก่อนตอนนี้
เอ อไปกับมันนะแม่
<laughs> ไปมานะแมนตอนนี้ก็เป็นอย่างเดียวที่เราแบบผลงานที่เราตั้งใจทำแล้วก็อยากให้มันออกมาดีที่สุดแล้วอยู่ในช่วงที่เราเล่นละครบู๊สองอันพร้อมกันช่วงที่เข้าโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยก็ วันนี้มันผลผลิตของเรามันออกมาสู่สาธารณชนให้ได้ดูแล้วก็ตั้งใจกับเรื่องนี้มากๆครับ
ตอนนี้คือนายมาโฟกัสเรื่องงานอย่างเดียวก่อนเลย
ใช่ใช่ใช่
การกลับมาใช้ชีวิตด้วยตัวเองอีกครั้งหนึ่งมันเป็นยังไงบ้างมันคุ้นชินหรือยังหรือยังไงไหม
ทุกวันนี้ก็ยังเจอ หน้า ทีมงานของผมเจอหน้าพี่ๆทุกคนเลย
เออ
อ่า
ก็ ดีอ่ะเหมือนแบบทุกคนก็ชวนคุยชวนอะไรอย่างเงี้ยก็ดีครับขอบคุณทุกคนมากๆอะไรนะ
โทรศัพท์มันเงียบเหงาอะไรอย่างเงี้ยไม่มีใครให้แชทหา
อะไรนะ
<laughs> แต่โทรศัพท์มันเงียบเหงาไม่มีใครให้แชทหาอะไรอย่าง
มันเงียบเหงา
แชทเรื่องบ้านเนี่ยตามเรื่องบ้านตลอดเลยแล้วก็เดี๋ยว
เงี้ยคิดถึง เออ
อ๋อ
ใกล้จะถ่าย
คุย
YouTube แล้ว
คุยกับช่างแทน
คุยกับช่างเดินลงมาช่างโบกปูนอยู่ก็
เออ เออ
พี่เหนื่อย อะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าวิถี
เออวิถีชีวิตไม่ได้เปลี่ยนไป
ชีวิตก็ ไม่ได้เปลี่ยนไปเพราะว่าเราก็โฟกัสอย่างอื่นเพิ่มขึ้น
ไม่เปลี่ยน
ก็เปลี่ยนไปแหละแต่ก็ เราก็ตั้งใจทำทุกอย่างที่ตอนนี้ให้ดีที่สุดแค่นั้นครับ
พี่ขอย้อนถามคือตอนนั้นมันมีเรื่องของการที่ว่านายขายรถแล้วอย่างเงี้ยแล้วพี่น็อตออกมาบอกว่าเหตุผลของการขายรถของนาย
พี่น็อตพอ
พอแล้วดิ
อ๋อใช่ว่าขายรถเพราะเราอยากที่จะเอาเงินไปทุ่มเทเรื่องบ้าน
อ๋อ ใช่ใช่ จริงๆผมก็อย่างที่ผมให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้ก็เป็นตามนั้นเรียบร้อยทุกอย่างครับไม่ได้มีข้อความอะไรบิดเบือน
แปลว่าคือสิ่งที่นายขายออกไปมันไม่ได้มี ผลว่าการเอาไปใช้อย่างอื่น
ไม่มีเป็นตามที่ผมบอกเลยก็คือเรื่องบ้าน
ส่วนใหญ่
ครับ
เราความรักหลังจากนี้นายมองยังไงบ้างว่าแบบเราจะกล้าที่จะเริ่มต้นใหม่กับใครไหมหรืออะไรแบบไหน
ความรักยังเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็สวยงามอยู่ก็ตอนนี้ก็ดูแลตัวเอง อันดับหนึ่ง
แต่ว่าก็ยังอยู่คนเดียวก่อน นะ
โอบกอดตัวเองเยอะๆก่อนดูแลตัวเองเยอะ
พี่นายคะตอนนี้อะไรที่ทำให้พี่นายยิ้มได้อะ
ๆคนที่มาดูมานะแมนแล้วมี feedback
เอ้ย
บอกไปว่าถ้า
ผมอยากให้พี่ทำให้ผมยิ้มได้
เออ
พร้อมค่ะ
ถ้านายจะยิ้มได้ก็คือทุกคนต้องมาดูหนัง
ใช่ก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจทางผลงานที่เราตั้งใจทำแล้วกัน นาทีนี้เราต้องขาย ใช่โอเคครับได้เดี๋ยวมีเข้าดูโลกันไหมครับรอบ 2 ทุ่ม
ได้ค่ะ
โอเค
โอเคนะขอบคุณนะ
ขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณมากเลยนะครับ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
พี่จะทำให้นายยิ้มได้ค่ะ
ไม่ได้